เตรียมสละความจนห้าราศี มีแววเลื่อนขั้นเป็นเศรษฐี มีคนนับหน้าถือตา ดวงเฮงเกินต้าน หนึ่ง สำหรับท่านที่เกิดในราศีเมถุน ชาวราศีเมถุน มีบุญวาสนา ชะตาดี คิดทำการใหญ่ จะประสบความสำเร็จ คนที่ประกอบอาชีพทำมาค้าขาย จะค้าขายรุ่ง มีกำไรมากยิ่งขึ้น หากใครเคยทุกข์ยากลำบาก จะได้รับการช่วยเหลือ แถมมีเงินเก็บในบัญชีเพิ่มมากขึ้น ดวงชะตาหนูตกถังข้าวสาร จะร่ำรวย มีกินมีใช้ สอง ราศีเมษ ชาวราศีเมษอยู่ในเกณฑ์ที่ดี ไม่ว่าจะทำอะไร เกิดความราบรื่น ภารกิจต่างๆที่เคยติดขัด หรือล้มเหลวไป หลังจากนี้จะสามารถกลับมากอบกู้หน้าตาได้ งานของคุณอาจจะต้องใช้สติปัญญาสักนิด คุณต้องคิดให้รอบคอบ จะผ่านพ้นไปดี แถมมีกำไรจากการทำงาน เงินแสนเงินล้านเต็มบัญชี ชีวิตสุขสบายขึ้น มีบ้าน มีรถสมดั่งใจ ความก้าวหน้ามาเยือนคุณ สาม ชาวราศีมีน ราศีมีน คว้าโอกาสใดๆที่เข้ามา อย่ารีรอ ถึงมีโอกาสเข้ามาแล้ว ให้รีบคว้าไว้ อยู่ในเกณฑ์ที่หารายได้มากยิ่งขึ้น ควรที่จะระมัดระวังการขัดผลประโยชน์กัน สิ่งต่างๆจะเกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว ให้มีสติ อย่าวู่วาม ดวงชะตาของคุณหลังจากนี้ การงานก้าวหน้าจะประสบความสำเร็จมากยิ่งขึ้น แถมการเงินมีเงินต่างๆเข้ามา คุณจะสามารถหาเงินได้ง่ายขึ้น ชีวิตคุณจะสุขสบายไปทั้งชาติ สี่ ชาวราศีกุม ราศีกุม ฟ้าฝนเป็นใจ ให้คุณชื่นฉ่ำความรวย คิดการใด เป็นจริงแน่แท้ ขอให้คุณขยัน อดทน หมั่นทำความดี การงานของคุณจะราบรื่นสำหรับการเดือนนี้มีโอกาสเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง แล้วถูกรางวัลใหญ่อีกด้วย ชีวิตจะกลายเป็นเศรษฐีใหม่ภายในเร็ววันนี้ ห้า ราศีมังกร ชาวราศีมังกรจะสามารถสร้างรายได้ได้อย่างต่อเนื่อง หากคิดรายได้พิเศษก็จะมีช่องทางในการสร้างรายได้มากยิ่งขึ้น มีเงินมากยิ่งขึ้น สามารถซื้อของที่คุณอยากได้มานาน บ้าน รถ สิ่งของมีค่าก็จะสามารถซื้อได้ การงานราบรื่น แถมมีโอกาสที่จะได้ต่อยอดหรือขยับขยายสาขา ดวงทุกอย่างจะเป็นใจให้คุณ คนราศีนี้มีโอกาสร่ำรวยเงินทองอย่าลืมกด subscribe กดไลค์และกดแชร์ ช่อง YouTube ดูดวง Channel ด้วยนะคะ